ครับตัว หลอดไฟนะครับที่ผมจะมาทำการ ใช้ติดนะครับ ทดสอบดูว่ามันสว่างขนาดไหนครับก็จะมีน็อตมาให้ ครับสิ่งที่สำคัญเลยเราต้องเอาไปชาร์จก่อนครับนี่ ครับเวลาชาร์จท่านก็ยืมลอกไอ้ตรงนี้ออกนะครับ ลอกออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคผมซื้อมาสามอันนะครับเดี๋ยวทำการชาร์จทิ้งไว้นะครับแล้วก็จะลองมา ติดตั้งดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมีสามกล่องครับ โอเคครับ การชาร์จก่อนครับ โอเคครับผมจะไม่ใช้วิธีการเจาะนะแต่ผมใช้กาวตาช้างนะครับไอ้กาว สาม เอ็ม นะครับที่สำหรับติดภายนอกนะครับตัวอาคารนะครับซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับก็ติดแค่สามช่วงก็พอนะครับก็ติดแปะเล็กๆน้อยๆครับไม่ต้องแปะทั้งหมดนะครับถ้าสั่นเสื่อมเราสามารถที่จะแกะเปลี่ยนได้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแกะแล้วจะลองติดให้ทุกท่านดูว่ามันสว่างหรือไม่นะครับ ติดตัวบริเวณนี้ครับ นี่ครับก็สว่างนะครับพอ ดูได้กลมๆแก้มนะครับ หรือว่าสว่างนะครับกล้องดูกล้องเองอาจจะไม่ดูแบบไม่สว่างนะแต่ว่าผมว่าดูว่าสว่างครับ ที่มีสามโหมดนะครับเดี๋ยวว่าใช้ได้เลยนะครับ นี้นะครับไฟจากนี้แน่นอน ครับผมติดไว้ ครับสองจุดจุดนู้นนะครับ ตอนนี้ตัวกรมืดตอนนี้สว่างเลยนะ
แดงหน่อย
เอาก็ต้องวันนี้แหละพ่อยังสลัวยังสว่างยังหนาเนาะ ไม่ต้องขนาดนี้แหละ
มันมาได้เก็บไว้ตอนนี้
อ๋อเก็บไป
ไว้อีกอันนึงเอาไว้ใส่
นี่ได้ตรงซอกนี่เลย เนี่ยมีสว่างมีสามโหมดป่ะ สว่างมันเนี่ย
เออ
มันเนี่ย จะเอาโหมดอย่างตัวโหมดนี่ด้วย
เออบ่ต้องเปลี่ยนไฟ
เออต้องโหมดนี่แหละพ่อมันก็พอกำแก้มนะ
กดได้ดิ
ครับมันกดได้
เพิ่มประมาณ
ครับตอน
แต่อีกอันนึงที่ว่ามีสาม
นู่นนะติดตรงนู่นหัวมุมนู่น ตรงห้องนอนเอ๋ เนี่ย
สอง มีสองอันวะ
วางแก้วเด้อ นี่สองเด้อ
สองอัน
นี่สามอยู่นี่
สามมันนี่รับแสงได้เลย
นี่เนี่ยแสงมันนี่เด้ไม่รอดนี่ไม่ได้รอดเลย
ฮะ
แสงไม่รอดนี่เลย
บ่
ไม่ถึงโอเคครับหลังจากติดนะครับช่วงนี้ครับเป็นหลังบ้านนะครับก็ มีบ้านแบบนี้นะครับ ก็สรุปว่ามันใช้ได้ ประมาณหนึ่งนาทีเอ้ยไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าแสงแดดจริงๆมันมา ช่วงถึงอ่าบ่ายๆครับถึงมาถึงจุดนี้นะครับถึงจะมีแสงมาระหว่างช่วงเช้าครับก็ ไม่มีแสงครับก็ ผมคิดว่าไม่เหมาะสมสำหรับติดบ้านนะครับที่เป็น อ่าที่เหมาะสำหรับที่ติดบ้านที่มีมีแดดจ้าๆมีแดดแสงส่องตลอดวันนะครับแบบนี้ครับ มันชาร์จได้จริงๆประมาณสี่ชั่วโมงครับก็ใช้ได้ประมาณ แค่ครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วครับ ก็ ทุกท่านก็สั่งอ่า เวลาสั่งซื้อก็ดูตำแหน่งของแสงแดดนะครับว่า ถ้าโดนผมแนะนำว่าถ้าโดนแดด จ้าทั้งวันโอเคครับใช้ได้ชาร์จได้ครับแต่ว่าถ้าโดนเงี้ยครับชาร์จไม่ได้ครับชาร์จไม่เข้าครับใช้ได้นิดเดียวเองครับ นี่ก็อีกตำแหน่งนะครับผมลองติดตำแหน่งตรงนี้ก็ ครับ จริงๆมันก็ไม่อยู่กลางแดดเท่าไหร่ครับมันอยู่ ชาร์จได้ตอน เที่ยงวันครับถึง ห้าโมงหกห้าโมงเย็นครับก็ประมาณ หกชั่วโมงก็ใช้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับก็แสงก็หมดแล้วครับ ก็ผมแนะนำว่าการใช้งาน โซลาร์เซลล์พวกนี้ก็น่าจะต้องเป็นที่มีแสงแดดส่องทั้งวันนะครับอย่างเช่นพวกกลางสวนแบบนี้ใช้ได้ครับไม่มีบ้านไม่มีตึกบังครับในช่วงนี้ก็ชาร์จได้เฉพาะช่วง เที่ยงเองครับช่วงเช้าไม่มีแสงให้นะครับเพราะว่าตึกมันบังครับ ก็ลองดูนะครับว่าทุกท่านจะใช้งาน แบบนี้ก็ผมว่าไม่เหมาะสมครับผมลองแล้วก็ได้นิดเดียวเองครับชั่วโมงเดียว นะครับประมาณชั่วโมงเดียวก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วครับ เพิ่ง เหมือนจะมอดแล้วครับนี่ครับเป็นการชาร์จ ที่มันเหมาะที่ผมว่ามันเหมาะสำหรับ ที่โดนแดด ทั้งวันนะครับ ถ้าโดนแดดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็จะแบบนี้ไม่สว่างนะครับนี่เป็นโหมดที่สามที่ว่าไฟอ่อนที่สุดครับเราไม่คิดว่าน่าจะเกิน สามทุ่มก็น่าจะหมดแล้วล่ะนะครับอ่อนมากนะครับ อ่อนครับนู่นดับไปแล้ว เพิ่งทำเมื่อกี้เองนะครับ นี่เพิ่งดับครับนะเพิ่งจะสองทุ่มเองนะครับ ถือว่า ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าโดนแดดแค่ข้างเดียวนะครับ ไม่ทั้งวันนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ